โอ้มื้อนี้อยู่ครบทีมในตัวนี้ขาด
จ้ะ
ยายหูไปไส
โอ้ยถามหายายหูย่างเบิดมือเบิดเว้นจักนำหาน้องสาวหูเดียวก็หาก็บ่เห็น
ใส่ได้ข่าวว่าไปเบิ่งลิเกมาติ
จ้ะ
ม่วนบ่
มวน
ใส่ลิเกเขาร้องจั่งใดร้องให้ฟังแหน่เบิ่ง
เขาลองว่าตีเขาออกแขกก็จะหันท่อ
เออ
เออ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 เฮ้ย เออเออ สวัสดีนะพี่น้อง หญิงชายและชาย บิดามารดา ไม่ต้องลงไหล ผม จะลองดู ให้ดูผมไปนานๆ
อ๋อเขาว่าจั่งซี้ติ
เต งเตงเตงเต
เต็ง
งเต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 ง
เทงตะเลงเต็งเต็งขายสบู่พร้อมด้วยจ้า นี่ไงจอยไป
<laughs> เฮ้อเดี๋ยว ข้อยถามก่อน
จ้า
อันพระเอกหล่อบ่
มีแต่ผู้งามๆว่าสิขึ้นดมกับบ่กล้าอยากอีกเลย
ติ โอ้ได้หอมได้หอมแก้มเขาบ่
ได้หอมคนหนึ่งเด็กน้อย
ติ อู้ยเสียดายเนาะบ่ได้ไปถ่ายเนาะ
เสียดาย
เกียขนาดอะไร
คือบ่เอิ้นน้องไปนำแหน่
สามสายเรียก
บ่แม่นสามสายเลือด
อีเก้อันนั้นชื่อมันวันละโต
บลต
วรต
หาก
คณะวรต
เครื่องเล่นเขา
อืม
เรื่องเล่น
เขาเล่นสาม
อืมพี่
สายเลือด
สายเรียก
พี่น้องเพิ่นนั่นเพิ่นไปเบิ่งลิเกมาเพิ่นหลับหมดมื้อพี่น้องไปปลุกก็บ่ตื่น ไปปลุกจั่งใดก็บ่ตื่น
หิวนอนเนาะ
เพิ่นเป็นคนที่มักลิเกคักอีหลีจั่งว่า
ใกล้ปานใดก็ไปดอกพี่น้องเอ้ยธรรมรัฐธรรมลุด
เอา
หนูเดียวเดียวหนูแวนแวนหมู่นั่นล่ะ
มื้อใดเจ้าสิเซาเอิ้นหาเขา
เอาก็เอิ้นไปเรื่อยๆคือรถเองขายโอ่งล่ะ
บัดนี้กลับมาจักโมงไปเบิ่งลิเกนั่นน่ะ
ว้ายเก่งเดียว
แจ้งเลยน่ะ
จ้ะ
ปาติโธ
เก่งแท้แหละ
เก่งเจน
เก่ง อู้
ว่าสิไปเต้นหมอลำบง
เก่งคักนั่นดูเก่งเก่งนี่
เก่ง
ป๊าดเก่งแท้บ่ง่วงเลยติแต่ว่าอั่นยายอัน
เก่งตัว ปานนั้นบ่มีอีหยัง
บัดนี้เจ้าอั่นเพิ่นเพิ่งฮอดแจ้งอีหลีแล้วมาฮอดบ้านข้อยไปปลุกก็บ่ตื่นโกนคอก็คอกอยู่แหม
กินยาก็กินยาอย่างดีอยู่เนี่ย
อืม
เอาก็กินยา
บัดนี้อั่น
พอดี
บัดทีนี้ไอ้ ไปกับไผแหน่ไปกับสาว
ไอ้กับน้องสาว
สาวสมศรีติ สมศรีก็ไปติ
จ้า
แล้วยายหูได้ไปบ่
ยายหูก็บ่ได้ไปไปแต่ยายหูอุ้ง
ยายหูอู้
จ้า
นั่นก็จะหูคือกัน
ยายยายหูอู้งอันนั้นก็ยายหูคือกันติ
ยังหูคือกันนั่นนั่น
ยายหูคือกันแหละนั่น
โอ
ยังหูคือกันนั่นนั่น้
ไป
บ่ได้ยินคือกัน
บ่เว้าก็เว้ายากยากผู้พี่มันละซ้ำเหยียดแต่ขายมันหมุนกาก
ไปเบิ่งลิ อ๋อ
เคยมีบ่
บ่คิดบ่คิดฮอดยายอิ่มแหน่ติ
เคยเห็นบ่ คิด
บ่ถาม
มาเปิดแก้หาน้องสาว
บ่โทรไปหาเว้ยคิดฮอดน่ะ
โอ้ยบ่มีโทรศัพท์
ใส่ให้ยิ้มร้องลิเกฟังแหน่เบิ่งเขาร้องแบบใดร้องให้ฟังเบิ่ง
โอ้ยจำบ่ได้หรอกล่ะ
บ่ให้ยิ้มร้องเบิ่งลิเกน่ะ
ลองให้ฟังนี่ล่ะ
สวัสดี ยายจ๋า
จ๋า เหมือน ดวงแก้ว กับดวงใจ
เมื่อมีเวลา มาดู
เหมือนจะเดินไปเองโดดเดี่ยว ก็เลย
<laughs>
ลองบ่ได้
ลิเกเหมือน
ไอ้เกมเหมือนค่ะไอ้เกมเหมือน
วงเล็บลิเกเหมือน เออวงเล็บลิเกเหมือน
จะเดินไปคนเดียวโดดเดียวเดียว เหมือนเลี้ยวเลี้ยวให้เกี่ยวแล้วซ้ายแล้วขวาคนท่าใคร
โอ้ยเก่งอะ
เขาลงจังสัน
ติ
จ้าตลก
แม่นบ่
เออตลกเล่นกันนั่น
อืม
จ้า
ข้อยว่าข้อยว่าเจ้านี่สงสัยไปฟ้อนหน้าฮ้านแท้ๆแม่นบ่
บ่ได้พร
เอาเป็นหยังคือบ่ได้ฟ้อน
จะอายเด็กหน่อย
แม่นบ่
แม่น
จังว่า
อีบัดตอนไปเบิ่งนำข่อยแล้วคือบ่อยากอายเด็กน้อย
เอ้ยบ้านเฮาอันนี้บ้าน
จังว่าอยาก
อ๋ออันนี้
เฮา
จังว่านั่นจังว่ามาวันจังว่าอยากอยาก
อันนั้นบ้านเขา
เออ
ฟ้อนเจนจังว่า
อยากพรเจนหมอลำวงก็เต้นเอาละเด้อของ
ติ
ถ้าเพิ่นขึ้นเด้อว่าจ้ะ
<laughs>
อย่าเพิ่งกิน
เอา ย่านบ่หูทางมาบ้านอีหลา
ติใส่ใส่ฟ้อนฟ้อนเป็นลิเกก็ฟ้อนได้ฟ้อนให้เบิ่งแหน่เบิ่ง
เก้นะ
เออกำลังยังไงวะ
เออลองลุกขึ้นฟ้อนให้เบิ่งแหน่ เตรงเตรงเตรงเต
แล้วก็อ่อ นอ่อนๆเพิ่นเฮ็ด
เตรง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 
รง เตรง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 
เตรงเตรง
ตรงตะลึงตรงตึง
เตรงเตรง
อ่อนอ่อน
เพิ่นเป็นคนมักลิเกอีหลียอมรับเพิ่นอีหลี
เด็กหน่อยลงมาเนาะได้เงินเต็มที่ที่
เออ เออ
มันเอาหรอก
อืม
เขาถวายหลวงพ่อหลวงโอ้ยอาตมาหน่อยกูนี่อยากเป็นหลวงพ่อได้สินั่งนับเงินไว้
อืม
บ่ได้ซ้ำ
<laughs> อ๋อ อ๋อลิเกเขาอั่นลิเกเขาอั่นได้เงินแล้วเขาถวายหลวงพ่อ
จ้า
อาตมาจ้อยก็เลยอยากเป็นหลวงพ่อ
จ้า เล
<laughs>
ยบ่ได้เอาเขาจากอย่างจากแนว
ได้ได้เงินได้เงินไปติปให้อั่นพระเอกลิเกแหน่บ่
ได้ติปอันโตหน่อยๆมันลงมาโตหน่อยๆคนลงมาน่ะ
เจ้าให้เพิ่นจักบาท
สี่สิบบาทเท่าแล้ว
โอ้ย
ไอ้ยังละไอ้คนบ่มีเงิน
ก็นางก็รู้แล้ว
เก่ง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 
เออเก่งแล้ว
ไอ้เท่านั้นแหละ
เก่งแล้ว
หล่อไหมล่ะเขาลงมาหล่อไหมล่ะ
อุ้ยได้กอดคอมัน
เนี่ย
<laughs>
มันก็น่าฮักน่าฮักซะ
เออ
ติ
เด็กหน่อยเนาะ
ลูกเต้าเนาะนะฮะ
เออ
อืม
เขาแต่งตัวก็งามมันใส่แม่งเหลี่ยม
อืม
ใส่แม่งเหลี่ยมๆอันเงินยี่สิบบาทนั่นเงินไว้ซื้อปลาทูติ <laughs> บ่เสียดายซ้ำ
ๆเออ แม่น บ่เสียไร
ตอนเช้ามาไม่มีปลาทูกินเลย
ลูกตอนเช้ามามันนอนก้นทวนทวน
บ่ ไปขุดกระปูไปขุดกระปูได้สองตัว <laughs> บ่มีหยังกินบ่มีหยังกินข้าว
เพราะว่าเอาเงินไปเติมรางวัลหมดลิเกหมด
<laughs> เออ
จ้า
ตอนเช้าไปคบตะปูได้สองตัว
ไป ยาย
จ้า
ข้อยไปหาเพิ่นเนาะเบิ่งหนึ่งเนี่ยอันเป็นลิกระปูสามตัว <laughs>
บ่มีกับข้าว
บ่มีกระเป๋า
เงินก็รางวัลลิเกหมด
เอาเอาเงินไปตบรางวัลลิเกมา
จ้า บัดเงินแล้วเอาไปตบให้อีเก้เบิดเจ้าของ
เออ
เออ
อืด
เจ้าของมาหาคุณปูกิน
เออ
แม่น
สุดยอดสุดยอด
เก่งก็
โอ๊ยคักอีหลีเนาะ
ยายไปหาสิซื้อหมากซื้อผู้ก็บ่มีเหรอ
<laughs>
จัดเจ้าของได้ก็ว่า
สร้างขอให้แต่ได้ติปลิเกว่าติ
เออ
ขอให้แต่ได้ติ๊กอีเก้น่ะล่ะ
เออได้ได้หอมแก้มนำ
เออ
ได้หอมแก้มอี้กจำ
เอ ยสุดยอดสุดยอด
โอ
เว้ยมีแห้งอย่าง
้ <laughs> อาเกี่ยวมาก่อนจิได้สิถาม
ให้เที่ยวมาก่อนเด้อน้อง
เออสิถามไทยเกี่ยวกับ พระเอก เกี่ยวกับไปเบิ่งพระเอกลิเกมานี่เป็นจั่งใด้
โอ ยอันเว้าเรื่องพระเอกน้ำตาเอ้ยก็อยากตกน้ำมันหวะ
น้ำตาก็อยากตก
จ้า
เอา เบิ่งหนึ่ง
มันห้องไห้
ติ
จ้า
ตาย
เศร้าหลาย
เผาหลาย มันเศร้าบ่แม่นมันเผา
ไม่มันเศร้าหลาย
จ้า
เขาว่าจั่งใดเขาถึงได้ร้องไห้
เขา ตก โตโตเก่งมันให้มันออก
โอ้
อืม
ควักตาออกหน่วยหนึ่ง ออกอะไรเป็นคนตาบอด
อืม
นี่
จ้า
พระเอกลิเกเป็นคนตาบอด
บัดนี้หอกอาตาบอด
อืม
ลูกชายมันมา
มาฉันจะตำให้
สามคนอย่าเห็นจังสี่ละละมันเห็นเนาะ
ร้องไห้นำเขา
นางเช็ดจังสี่แล้ว
ติ
จ้า
เออ
สงสารเขา
คันมีเงินในคันมีเงินในกระเป๋าอั่นเต็มกระเป๋าก็คือสิอั่น
เบิดเตียงตับ
หมดเกลี้ยงตับเลย
จ้า
โอ
สอก๊ไปสอกมาพออีกยี่สิบมันลงมาอีกเด้
ย ลงมา <laughs> อ๋อ
ลงมาอีกจกไปอีกเบิดหกสิบ
อันอันนี้บ่แม่น เอ้าบ่แม่นหมดยี่สิบบาทหมดหกสิบบาทติ
จ้า
โอ้คือมีเงินไปเบิ่งหลายแท้
ถึงว่าบ่มีเงินซื้อกับข้าว
ว่าบ่มีเงินดอกมันหักมีเนาะต้องปลด
เออบ่ บ่มี บ่มีเงินซื้อกับข้าวแต่มีเงินให้พระเอกลิเก
แม่น
ป๊าด
ถึงว่ากลับมามาคุดกับปูได้สองตัวไปกินข้าวนะ
บัดนี้กลับมาบ้านหายแนวกินข้าวบ่มี
อัน อันยี่สิบแรกนั้นให้อัน อันพระเอกลิเกน้อย
จ้า
อันสี่สิบบาทหลังนี่ให้พระเอกที่ว่าเศร้าๆติ
จ้า
ป๊าด
มือตาข้างหนึ่ง
เอาเขาลงมาข้างล่างบ่
จ้า
ลงมาเก็บเงินข้างล่าง
อ๋อเขาฮ้องไห้เลยติ
ห้องหายตัว
ใส่เฮ็ด
ย่างใกล้กับหอมคือดอกโชด
สิโอ้เขาก็ใส่น้ำหอมเนาะ
แม่นเหรอวะ
ป๊าดแม่ยกตัวเนี่ย
แม่ยก
โอ้บ่ธรรมดาเด้เนี่ยแม่ยกเด้เนี่ย
ใกล้ปานใดก็ไปดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คนมักเบิ่ง
แม่ยกพระเอกลิเกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ่ธรรมดาเด้เนี่ย
โอ้ยมาเอิ้นน้องน้องมันก็บ่อยู่อีสาวหลาน
คันมี ข่อยบ่อยู่คันข่อยอยู่ก็ไปอยู่มื้อนั้นข่อยอั่นติดธุระ
เอิ้นหาน้องสาวหลาก็ยาก
ข่อยไปกินเลี้ยงมื้อนั้น
นะ
อันนี้คันคันมีเงินเป็นหมื่นน่ะคือสิหมดเป็นหมื่นน่ะเนาะแม่นบ่
แม่ง
ป๊าดพระเอก แม่ยก
สงสารแต่พระเอก
แม่ยกใจปั้มนะคะ
แม่ยกใจปั้มนะคะพระเอกลิเกท่านไหน
มีเท่าไรก็เบิด
มีบาทก็เบิดบาท
มีเท่าไหร่ก็หมด
อืม
อืม
หาเงินที่เที่ยวซื้อมาเที่ยวพี่น้องโอ้
เจ้า ข่อยว่าแต่เจ้าหมดยี่สิบบาทสรุปแล้วจะหมดหกสิบบาทติ
จ้ามีเท่านั้นเลยเบิดถุง
ทีนี้ทีนี้ก็หาเผาถ่านเงินเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็หาเผาชานค่ะ
อืมเอาไปไปตบรางวัลลิเกอีกเนาะ
เขาท่าน เออ
จ้า
เออ
เนียน
อืม
หาเงินกิน
เดี๋ยวคันข่อยคันข่อยมี
ขันบ่หากับบ่มีปัญหา
แมน
ถูกต้องบ่
ข่อยสิ
ใช่
เดี๋ยวข่อยสิจ้าง ระหว่างว่าละสิจ้างจะเอาจะมาคณะใดข่อยสิจ้างมาให้เบิ่ง
ไอ้แต่ว่าอีเก้คณะใดมันวันหมด
ม่วนหมดติ
จ้ะ
อือ
เอาหมอลำวงกับอีเก้มาเต้นกันทีก็ดีอีกแน่
ดีดอีก
หมดเงินอีก
หมอลำวงก็ดีดอีก
เหมือนเงินอีก
อืมดีดดี้ด
โอ ยพี่น้อง คือดีดได้ดีดดีแท้
ไปยังวะ
ป๊าด
ยักมวนเห็นหยังผู้เฒ่าเลยเนาะ
คักเนาะคักเนาะ
อยาก
นี่แหละ
บัดนี้บัดนี้บัดนี้มื้อแลงนี่มื้อคืน
มวน ฉันอยากมวน ไม่ต้องรีรอ เหมือนจะกินหมากนะ เหมือนโตจริง เอ
เต็งเต็ง
งเต็ง ทะเลงเต็ง
เต็งเต็ง
มาเที่ยวมาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามแหน่ว่าอั่น ไอ้ขายถ่านได้จักบาทมื้อนั้น
มื้อนั้นนะ ยังไม่ทันได้ขายเลยล่ะเอ้
<laughs>
ยขายบ่
แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้มื้อคืนมื้อคืนหมดไปกับพระเอกลิเกแล้วบัดนี้ ไป
นางทอกแห้ง
ไปก้นกระปูได้สามโตแล้วบัดนี้ กลับไปนี่สิเอาจั่งใดกับสามโตกระปูเนี่ย
ตามโต้นี่นะไปนี่เอ้ยก็สิเอาไป
ขัวขัว
ขัวปน
สามโตนี่นะ
เออ
จ้า
พอเป็นพริกก็ได้เนาะ
จะคือบ่ก้นเนี่ยมันละได้หลายๆกว่านั้นแหน่
คนบ่ถึงแดดก็แดด
ติ
แข็งก็แข็ง
แข็งก็แข็ง้
โอ ย
ใช้ไปอยู่ไม่อยู่ขอนมาล่ะเอ้ยเมื่อยเก็บ
อืมอาอา
พอถ้าป่นพริกได้กินก็พอเนาะโอ้อร่อย
จ้า กินคนเดียวอร่อยอร่อย
อืม
ใช่บักคือจะ
อัน
นี่
ถาม
พี่น้อง
แหละเจ๊ใจปั้ม
หน่อย
นางเอกของข่อยทั้งสอง
เนี่ย
อืม
คนเนี่ยเนี่ยอันนี้นางเอกยิ้มอันนี้นางเอกจ้อยเออนางเอกหูบ่มา
น้ำหาหูกับน้ำหายา
อ่าลอง อ่ะลองลิเกล่าแหน่เด้ลองลิเกล่าแหน่ฝากฝากพี่ๆน้องๆแหน่
เรากีฬาดิว่าไง
ไว้
ลองลิเกล่าแหน่
ลาก่อนนะ ลาก่อนเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง
เด้อเด้อนาง
เด้
เด้อ
เด้อ
อ
บายบาย
ตืมตืม
ตึงตะลึงตึงตึง
ก็มาบ่าลา
อายายอิมลองแหน่ลองล่าแหน่
โชคดี ครับเป็นแฟนทุกท่าน
เออ
ชาวคราวหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ พอสิ้นเสียงเพลง ของผมเพลงนี้ ขอ
อ่ะฝากพี่น้องฝาก
คันตัวฉัน นั้นละสั่นคันตัว
<laughs> กะโตกะไปอาบน้ำจ้ะ
เกาตรงไหน จะเกาทางใจหูใจบ่
ใช่ใช่กันถึงนี่ต้นน่ะ
ยาย
เอ๊ะ
เอออันนี้
อันนี้ขัวนะ
เออนี่ขวา
เอาฝากแน่ฝาก ฝากพี่ๆน้องๆแน่ ฝากแม่ยายจอยแน่มั้งสิ
อัน
ฝากแม่ใหญ่จอยในเด
ป้าไม่ให้ญ่จอยก็แม่ใหญ่อิ่มด้วยจ้า
อพี่น้องเอ้ย ฝากแม่ใหญ่อิ่มเด้อล่ะเด้อ
จ้า
ให้ให้แม่ใหญ่จอย
บ๊ายบา
ชนะชนะเด้
ยจ้
อ
ค่
า
บายบายสวัสดีจ้า
ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะฝาก ฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
สวัสดีจ้า
<laughs>